สนับสนุนโดยช้าง ซัมซุงผู้นำนวัตกรรมระดับโลก โอช้อปปิ้งแค่โทรชีวิตก็โอแล้ว เซเป้
เอ่อฟังนะทุกคน เราจะผลักแรงแรงกดดันไปให้เขาคือหนึ่งการเสิร์ฟมันจะกดดันคู่ต่อสู้เสิร์ฟไปให้ได้มีประสิทธิภาพอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะอันที่สองเรื่องของการรับเสิร์ฟมันต้องวัดใจกันลิเบโร่ต้องสู้มั่นใจหน่อย
ก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะคะ ก็เหมือนคู่ต่อสู้ทุกทีมอะค่ะแต่เราก็ใจเราก็อยากชนะจีนไงคะมันท้าทายดีค่ะ
โอเค เหตุผลมันมาจากอะไรแน่นอนนะเรื่องของเงื่อนไขที่ครู สร้างไว้ให้ พวกเราก็ยังมีอยู่นะเรื่องของ figure คือความเมื่อยล้านะก็เห็นว่ายังอืดอยู่แต่ก็ดีกว่าเมื่อวานนะไม่ถึงขนาดอืดเท่าเมื่อวานเมื่อวานแย่มากนะไออ้อมก็ยังอืดอยู่แต่ก็ยังดีกว่าเมื่อวานนี้ก็ไม่ถึงขนาดที่แย่มาก
พอ ลูกแรกทำได้ก็ลูกต่อไปก็มั่นใจค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่มั่นใจก็ไม่มั่นใจเลยค่ะ
และอีกสิ่งหนึ่งก็คืออยากจะฝากเตือนพวกเราต้องผ่อนคลายเรื่องของจิตนิดนึงนะพยายามอยู่กับตัวเองหน่อย นะปิดมือถือสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้ นะ
วันนี้ต้องเช็คพันทิปสักหน่อย เช็คเรตติ้งให้หน่อยค่ะ
ไม่ผิดค่ะผู้เล่นผู้เล่นส่งผู้เล่นส่งคุณค่าค่ะหัตถยาบำรุงสุขค่ะ อ่าผู้เล่นหัวเสายอดเยี่ยมค่ะอัชราพรพรหมยศค่ะ บอลบอลเร็วบอลเร็วนะคะหัวค่ะหัว เซตยอดเยี่ยมค่ะสุริยาพรหมล่าค่ะ รับเสิร์ฟรับเสิร์ฟยุพาสนิทกลางค่ะ
ขอหนึ่งตำแหน่งค่ะ
ลิเบโร่ค่ะที่กำพรช้างเขียวค่ะ
พี่อ้อเอ้ยพี่อูแจงทำสกอร์ยอดเยี่ยมนะพี่ ทำให้คู่ต่อสู้ พี่เถียงหนูไหมเถียงหนูสิเถียงไม่มีใครเถียงเลยอ่ะโอ้ยแสดงว่าเราเป็นแบบนั้นจริงๆ
โอเค Any question ไม่มีพรุ่งนี้ใส่ชุดสีอะไร สีดำนะพรุ่งนี้สีดำ
ไอ้แจงแจงเบอร์ห้าปิดในนะ อ้อมอ้อมเก็บตรง
วนครับบอลบอล counter attack counter attack คือเบอร์ห้าวนมาเบอร์หนึ่งหลอกแต่ไม่จ่ายบอลแรกเข้าไหม เข้าแต่ไม่จ่ายนะบอลแรกเข้าแต่ไม่จ่ายจ่ายบีทับนะอย่าไปหลง
พี่พี่ไอ้แจงไม่ค่อยมันรับไม่เข้าจากไปแจงมันรับไม่นั่นไงมันรับแล้วบอลลูกใหญ่อยู่ข้างหน้า
อะไรนะ
วนไหมดูวนไหมดูวนไหมไม่วนแล้วขอจะนั่น เฮ้ยลูกนี้ ให้บอลเราไม่ได้ตีเลยพวกพวก อู้อู้เบอร์ใครเบอร์หนึ่ง เบอร์อะไรพี่หนึ่ง
แล้วที่บล็อกไม่ค่อยอยู่นะอู้กับแจงที่บล็อกไม่ค่อยอยู่เนี่ยคือหน้าเราไปดูบอลมากเกินไป คือเราเห็นเซตเตอร์เขาจ่ายปุ๊บแล้วเรามองบอลเงี้ยคือมองบอลเนี่ยใช้ด้วยสายตามองแค่นี้แค่คะเนเราก็เห็นแล้ว เพราะเห็นปุ๊บบอลมันมาตรงเนี้ยเตรียมตัวแล้วเราขึ้นเนี่ยสายตาเราต้องกวาดให้กว้างอย่างเงี้ย แรกๆเนี่ยเรากวาดกว้างอย่างนี้ก่อนเพราะเราก็ต้องเหลือบไปดูว่าตัวเซตเขาจะจ่ายอะไรถูกไหมครับพอเขาจ่ายไปปุ๊บไม่ใช่เราไม่เงยหน้าขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็เตรียมกระโดดขึ้นบล็อกเราก็ไม่เห็น action คนตีเขาจะตียังไงมันเลยเอาไม่อยู่
เฮ้ย เพิ่มนิดนึงเวลาบอลตบง่ายรับให้เล่นสั้นได้หน่อยถ้าเล่นสั้นได้เองจะเล่นง่ายกว่านี้อีกเยอะถูกไหมอันนี้รับไม่ได้โอ้โหแก้ตลอดเลยนะอีหนู รับบอลอะไรกันวะไม่เข้าใจเลยว่ะ รับบอลอะไรกันไม่รู้โอ้โหสุดยอดเลยมาดูไทยเลย
ผลการแข่งขันออกก็เป็นที่ทราบเราก็แพ้เข้าไป สามหนึ่ง นะครับทีนี้สิ่งที่ตามมาก็คือ เอ่อเราเข้าใจแผนในการเล่นดีหรือยัง เข้าใจแผนไหม ก่อนการแข่งขันเราเข้าใจแผนการเล่นถูกไหม คำถามที่ตามมาก็คือเราสามารถทำตามแผนได้ไหม ก็ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ก็โดยรวมๆแล้ว ฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีใครเห็นต่างไหม ทำได้สำเร็จตามแผนมีไหม มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม
บางจังหวะ ได้
ฮะ
ช่วงหนึ่งเราก็ทำได้
บางช่วง
ถ้าเวลาหนูทำไม่ได้เนี่ยหนูก็ แอบไปคิดนะคะ ก็ซ้อมมาตั้งเยอะทำไมพอมาทำก็ทำไม่ได้
ช่วงแรกเปิดเกมมาเราเล่นดีแล้ว ก็เหมือนว่ามันจะดี แต่ว่า
เสียเหมือนแบบเราทำเสียอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่า เหมือนใจก็แป้วไปนิดนึงแล้วกว่าจะกลับมาได้อะค่ะมันก็จะเป็นปัญหากับทีมอีก
ช่วงแรกเนี่ยเราบล็อกดีปัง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  counter attack มาเราทำได้ดี พอดีมาขนาดนี้เนี่ย เราหยุด
อย่างพี่เขาคือ พี่เขาคือถึงจุดสูงสุดแล้ว คือทำอะไรก็โอเคแล้วไม่ผิดไม่อะไรแต่ว่าอย่างเราที่จะไปแทนรุ่นพี่ ก็จะมีคอมเมนต์มาเยอะหน่อยคนนั้นเป็นแบบนี้คนนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราสู้เต็มที่อยู่แล้วไงคะถึงครั้งแรกเราจะแพ้แต่ครั้งที่สองคือแบบ มันหนูว่าแมตช์ที่เจอเกาหลีอ่ะเป็นแมตช์ที่ดีที่สุดที่เราไปแข่งที่เวียดนามมันเป็นอะไรที่แบบ ทุกคนรวมกันเป็นหนึ่งเงี้ยค่ะ
เกาหลีเหนือยังอยู่ที่หนึ่งเราอยู่ที่สองอยู่ตอนนี้ เวียดนามจะเล่นยังไงก็แล้วแต่ หรือจะชนะจะแพ้ยังไงโอกาสที่เวียดนามจะเจอเรามันมีสูง แล้วเราจะชนะเวียดนามได้ไหม สภาวะกดดันของกองเชียร์อะไรต่างๆความเชื่อมั่นของเราอะไรต่างๆ โอเคไหม
ได้
ก็เคยคิดนะคะเคย รับรู้ได้ว่า ผู้สามารถอ่านคนเนี้ยคนเนี้ยได้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่เขาเครียดไหมแต่ถึงเขาเครียดข้างในแต่เขาพยายามแสดงออกมาว่าเขาไม่เครียดเลยนะ คือบางทีมันกลายเป็นความกดดันเงี้ยก็เลยหยิบเอาตรงนั้นมาคิดว่า กำลังเครียดอยู่หรือเปล่าเงี้ยบางทีรู้สึกได้ว่าตัวเองเก่งเงี้ยหรือว่าทำไม่ได้แล้วรู้สึกกลัวไม่อยากทำเพราะมันทำไม่ได้แล้วมันพลาดเงี้ย ก็เก็บมาคิดใหม่
สมมุติว่ามีคนเขาเอาข้าวมากองไว้หน้าห้อง ถ้าเราไม่เปิดออกไปรับเอาข้าวมากิน ข้าวเป็นของใคร เป็นของเราไหม เป็นของใคร เป็นของคนที่เอามาวาง ถูกไหม ก็ฉันใดฉันนั้นคือเราไม่เอาข้อมูลหรือสิ่งที่เลวร้ายเข้ามาในสมองเราเราไม่คิด นี่คือวิธีคิดเชิงบวกละ
สวัสดีค่ะนางสาววนิดาโคตรเรืองค่ะ
ตัวทำตัวทำแต้มสูงสุดค่ะให้กับทีมคู่ต่อสู้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ใช่ คือแบบหนูอยากให้พวกพี่กองเชียร์โอเคหนูขอโทษนะคะที่วันนี้เล่นไม่ดีแต่อยากให้มาอยู่ณจุดนี้แล้วจะรู้ว่ามันเป็นยังไงค่ะ ถุงเท้าเปลี่ยนสองคู่แล้วค่ะสนับเข่าสองคู่แล้วค่ะชุดแข่งชุดชั้นในถ้าเปลี่ยนได้ก็คงเปลี่ยนค่ะตอนนี้ แต่ได้ว่าได้ถึงไม่ว่าค่ะแต่หนูอยากจะบอก
อยากให้เขาเข้าใจพวกเราด้วยนะคะ
อยากให้วนิดาเหมือนพี่กิฟต์วิลาวัณย์อยากให้เหมือนพี่บะหมี่อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเราก็ มันมันไม่ใช่มันไม่ได้ยังไม่ถึงตรงนั้นนะคะมัน ก็ก็มีมาเยอะค่ะ ก็คือซึ่งเราก็รับไม่ได้เลยก็มีค่ะแล้วก็ต้องแบบ โอ๊ยแอบร้องไห้ก็มี
ไกล ไกลแสนไกล เกินตา เพียงสายลมผ่านก็ฟ้าจะเปลี่ยนสีไป จากหยดน้ำ เป็นฝนพรำโปรยปลาย คือฤดูกาล โลกนี้ยังคงหมุนไป ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน และบางทีเราอาจเรียนรู้คุณค่าไอแดด เมื่อฝนมา
เขาบอกว่าตอนชนะก็ใช่ว่าจะชนะทั้งหมด ถึงตอนแพ้ก็อาจจะไม่แพ้เสียทั้งหมด ไม่มีอะไรทั้งหมดในชีวิต มีสิ่งที่เหลืออยู่เสมอ แค่นี้ค่ะ
และจะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปกอดไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม ในคืนที่มองมน ก็พร้อมจะกอดไว้แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตาไม่แห้งหายไปแม้เส้นทางไกลห่างเพียงไหน ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงา
โดยโดยภาพรวมนะครับ จริงๆแล้วการประเมินผลเนี่ยมันมีผลทุกครั้ง อย่างน้อยเราก็ได้กลับไปเพื่อจะประเมินผลเขาว่าเขาพัฒนาต่อไปนี้นะเราก็จะแจ้งเขาแต่ละคนว่าเขาต้องพัฒนาอะไรมั่งมันเป็นอีกส่วนหนึ่งถ้าเราอยู่ในระดับเดียวกันตลอดการพัฒนาของเขาก็จะน้อยลงแต่เมื่อไหร่เขาต้องเปลี่ยนจากสภาพการเป็นผู้ช่วย ช่วยทีมใหญ่เขากลับต้องมาแบกภาระเอง ความกดดันตรงนี้เขาสามารถผ่านได้ไหมนี่คือเป้าหมายว่าเรา ที่เอาเขามาในส่วนนี้เพื่อจะลองดูว่าเขาสามารถผ่านตรงนี้ได้ไหม
โหลด ก็คือความหนักในการฝึกซ้อมของครูเนี่ย มันมี medium มี high แล้วก็มี maximum บางครั้งก็จะรู้สึกว่าเหนื่อยที่สุดในชีวิตถูกไหม งั้นเวลาที่ฝึกซ้อมเนี่ยก็ให้ระลึกเอาไว้ว่าเวลาแข่งขันเนี่ย มันจะยากกว่านี้มาก
คือคนปกติเนี่ยเราคงไม่มาทำท่าอย่างนี้เป็นร้อยๆครั้งในวันหนึ่งหรือว่าไม่ให้กระโดดขึ้นกระโดดลงเงี้ย
เราไม่เคยคาดคิดว่าการบาดเจ็บหลังของน้องเนี่ยเกิดจากท่าทางการกระโดดเสิร์ฟ
คือทุกคนเนี่ยถามว่าเล่นกีฬาทีมชาติเนี่ยนะเจ็บไหมเจ็บกันทุกคน
ดุเสียงดังบาละห่ำ
เล็กเล็กต้องเล่นแล้วแป้นแป้นสั่งเลยแป้นเป็นลิเบโร่สั่งเลย
นี่หนักแล้วเหรอคะนี่สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เองนะจากแต่ก่อน
พวกเราไม่ใช่ ดาราพวกเราไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์อย่างเดียวแต่สำหรับครูแล้วพวกเราคือฮีโร่
ยังยังเลือดไม่ออก
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่สำคัญสำหรับบางคนสำหรับใครบางคนนะครูจำเป็นที่จะต้องประกาศรายชื่อ
ขอขอบคุณ ช้าง ซัมซุงผู้นำนวัตกรรมระดับโลก ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟปลื้มจิตปลื้มใจทุกครั้งที่ใช้ไลปอนเอฟ โอช้อปปิ้งแค่โทรชีวิตก็โอแล้ว ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอมเซลคอลลาเจนพลัสนุชมั่นใจแอมเซล เซเป้ แอร์เอเชียสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจ เข้าได้อยู่ โอ้โอ้
อะไรเนี่ย
เฮ้ย นี่มันของเขา
เขาจะชิม วันนี้ทุกคนเล่นดีค่ะ
เขินกล้อง
โบคุณบริไทยห้องเป็นไทยพุ่น เธอจะเข้าใจผิดคนไทยพุ่น
คนไทยเขาเราเขาคนสวย
ติดตามพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ